Ep425 แมวไม่ว่าสีอะไรขอให้จับหนูได้ สุขได้เป็นพอ ถาม ถ้าเลือกทางง่ายก็คือแบบจิต 1 ไปเลยดีกว่า ปฏิบัติตามที่คุณนพสอนง่ายกว่า พี่เข้าใจถูกไหมคะ ตอบ ใครจริตชอบแนวทางไหน ทางยากไปได้คนเดียวบารมีเยอะ หินยาน แนวทางหักดิบกดข่ม สลายอัตตาโลกีย์ ตัณหาความอยากอย่างเร่งด่วน ทางใหญ่มหายาน โปรดช่วยเวไนยได้มหาศาล ทางลัดสั้น เชน บรรลุอย่างฉับพลัน ทางง่าย สูตรตันตระ ยอมรับเรียนรู้โลกีย์จนอิ่มเอียนไปเลย ทางรวมทั้งหินยานมหายาน วัชรยาน ทางตรงมิติ 5D ผสาน Higher Self ยิ่งตรงสู่ญาณปัญญา ทุกทางล้วนงดงามครับ แมวไม่ว่าสีอะไร ขอจับหนูได้ก็เยี่ยมละครับ เรียนรู้ทางไหนขอเพียงพ้นทุกข์แจ้งสุข เข้าถึงพระพุทธที่แปลว่า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน สุขจิตขยายใจเบิกบานไปเลย สุขที่ไม่เดือดร้อนใครเป็นพอจ้า ขอบคุณบทความนพอัศวะ วันที่ 30 ธันวาคม 2566